ปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเป็นโรคหัวใจเนี่ยก็แบ่งเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือกลุ่มแรกก็คือปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ กับปัจจัยเสี่ยงที่ สามารถที่จะควบคุมแก้ไขได้นะครับสำหรับปัจจัยเสี่ยงที่ไม่สามารถที่จะควบคุมแก้ไขได้ก็ได้แก่เรื่องของอายุนะครับ คนที่อายุมากขึ้นก็จะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหัวใจมากขึ้นโดยเฉพาะในผู้ชายที่มีอายุเกิน สี่สิบ ปีหรือผู้หญิงที่อายุเกิน ห้าสิบ ปีหรือว่าช่วงที่หมดประจำเดือนแล้วพวกนี้ก็จะมีความเสี่ยงที่จะเยอะขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของเพศเพศชายก็จะมีความเสี่ยงเยอะกว่าผู้หญิงนะครับแล้วก็อันที่สามคือเรื่องของกรรมพันธุ์นะครับ คนที่มีประวัติครอบครัวมีคุณพ่อคุณแม่หรือญาติที่ใกล้ชิดที่เป็นโรคหัวใจเนี่ยเราก็จะมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคหัวใจมากกว่าคนอื่นเขานะครับ สำหรับปัจจัยเสี่ยงในกลุ่มที่เราสามารถที่จะควบคุมได้ก็อันที่หนึ่งได้แก่เรื่องของโรคประจำตัวต่างๆเช่นเบาหวานความดันไขมันในเลือดสูงหรือว่าโรคอ้วนนะครับ ถ้าเรามีโรคพวกนี้เยอะแล้วเราไม่สามารถที่จะรักษาควบคุมได้ดีเราก็จะมีความเสี่ยงที่จะมากกว่าคนอื่นเขานะครับข้อที่สองก็คือเรื่องของการสูบบุหรี่นะครับการที่สูบบุหรี่ก็จะทำให้เรามีโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจมากขึ้นกว่าคนทั่วๆไปนะครับ อันที่สามคือเรื่องของการที่ขาดการออกกำลังกายนะครับ อันที่สี่ก็คือเรื่องของความเครียด อันที่ห้าก็คือเรื่องของอาหารการกินนะครับการกินอาหารที่มีเป็นอาหารมันๆอาหารพวกฟาสต์ฟู้ดทั้งหลายพวกนี้ก็จะทำให้เรามีความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจมากขึ้น สำหรับคนที่มีปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้นะครับถ้ายิ่งมีหลายข้อเราก็จะยิ่งมีความเสี่ยงมากเพราะฉะนั้นถ้าเรา มีปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ก็แนะนำว่าควรจะตรวจสุขภาพเพื่อจะเช็คดูเรื่องของ หัวใจเรื่องของสุขภาพอย่างอื่นนะครับหรือถ้ามีอาการผิดปกติที่สงสัยว่าจะเป็นโรคหัวใจก็ควรจะรีบไปพบแพทย์นะครับ